กาญจนบุรี สสจ.พบสื่อมวลชนในการประชุมคณะทำงานสื่อสารประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชน เพิ่มเติมประสิทธิภาพการสื่อสารสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพแก่ประชาชนชาวกาญจนบุรี เพื่อป้องกันโรคภัยสุขภาพในทุกรูปแบบ และสื่อสารป้องกันแก้ไขข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมสุรพงษ์ ตันธนศรีกุล ชั้น สาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมภาคีเครือข่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนในการประชุมคณะทำงานสื่อสารประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชน เพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพแก่ประชาชน ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านสุขภาพ เพื่อนำข่าวสารเผยแพร่สู่ประชาชน ส่งเสริมการดูแลตนเอง ป้องกันโรคและภัยสุขภาพในทุกรูปแบบอย่างถูกต้อง และสื่อสารป้องกันแก้ไขข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้องภายใต้โครงการสื่อสารประชาชนเผยแพร่ข่าวสารสาธารณสุขประจำฤดูกาล และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารร่วมกับสื่อมวลชนทุกแขนง คณะกรรมการสื่อสารประชาสัมพันธ์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี รวม สี่สิบ คน โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ได้บรรยายพิเศษหัวข้อใน สี่ ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง การดูแลสุขภาพและป้องกันโรคในช่วงฤดูร้อน สอง นโยบายการเฝ้าระวังและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพในช่วงฤดูร้อนแก่ประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม การติดตามสถานการณ์และแนวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และ สี่ การเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังได้มีการสื่อสารความเสี่ยงและการแก้ไขข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง พร้อมตอบข้อซักถามจากสื่อมวลชนเกี่ยวกับด้านสาธารณสุข ให้สื่อมวลชนได้นำไปประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนอย่างถูกต้อง สำหรับการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารพร้อมสานสัมพันธ์เครือข่ายระหว่างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี กับสื่อมวลชนในจังหวัดกาญจนบุรี ในการร่วมกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความรู้ ความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับนโยบายบทบาท ภารกิจ และกิจกรรมการดำเนินงานส่งเสริมและป้องกันโรคของสาธารณสุข จังหวัดกาญจนบุรีอย่างถูกต้อง ใช้กระบวนการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและเป้าหมายให้ประชาชนมีพฤติกรรมสุขภาพ มีการดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง สามารถป้องกันโรคและภัยสุขภาพในทุกรูปแบบ เป็นการพัฒนาเครือข่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์ และเครือข่ายการสื่อสารสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรี และขับเคลื่อนการดำเนินงานการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป
นะครับ ต้องขอความร่วมมือพี่ๆช่วยกันคัดกรองหน่อยนะครับ ข่าวตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ อันอื่นที่เราร่วมมือกันให้จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมานีนุ้มจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อสารมวลชนทุกท่านด้วยนะครับและอย่างยิ่งนะครับว่าสื่อมวลชนทุกท่านจะช่วยขอเปิดประชุมภาคีเครือข่ายสื่อสารมวลชนประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนสร้างความรู้รอบด้าน สุขภาพแก่ประชาชนภายใต้โครงการสื่อสารประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข่าวสารสาธารณสุขประจำ ฤดูกาลและแลกเปลี่ยนข้อมูล ต่าง สามสี่ ประเด็นนะครับโดยเฉพาะ ช่วงใกล้สงกรานต์แล้วด้วยนะครับซึ่งการนี้ก็เข้าใกล้สงกรานต์แล้วด้วยเราจังหวัดเราเนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็คนจะเข้ามาเยอะด้วยสำหรับในกรณีของ มาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ต้องขอเดี๋ยวถ้าแต่ละท่านไป เขียนข่าวได้นะครับนะครับได้มอบนโยบายสามปีนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นมาตั้งแต่ต้นปีสจกาญจนบุรีนะครับเตรียมความพร้อมมาตรการต่างๆตรวจเฝ้าระวังบังคับใช้กฎหมายตามพรบควบคุมแอลกอฮอล์ของจังหวัดกาญจนบุรีได้ตลอดนะครับ อีก ประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับปัญหาแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์นะครับทั่วประเทศนะครับ โดยหากประเด็นที่หนึ่งนี่คือ มี ห้ามขายแอลกอฮอล์ทั้งโปรแกรมโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม แล้วก็ขายแอลกอฮอล์ตาม เวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับห้ามการมึนเมาจึงครองสติไม่ได้อันนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ก็เบอร์ฉุกเฉินที่จะติดต่อได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับที่สำคัญในช่วงนี้นะครับก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งของเราเนี่ยค่อนข้างจะสูง เคยติดอันดับประเทศมาแล้วแล้วก็ช่วง เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็ติดอันดับของ ของภาคเรา นะครับ ซึ่งของเราเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าเรามีการเผาค่อนข้างจะเยอะตอนนี้ก็ต้องรณรงค์นะครับ การ คือเราสำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราต้อง ตั้งแต่ต้นน้ำก็คือการเผา นะครับกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเราต้องการป้องกันตัวเองด้วยนะครับป้องกันตัวเองเนี่ยคืออะไรเราก็ต้อง อันดับหนึ่งนะครับก็ขอให้ติดตามคุณภาพอากาศนะครับซึ่งมี ตามข่าวเนี่ยเราก็ดูในข่าวสารของกาญจนบุรีได้นะครับว่า พี เอ็ม ของเราเนี่ยถึงระดับที่เท่าไหร่แล้วถึงระดับที่เป็นอันตรายหรือเปล่า แล้วก็โดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มี โรคประจำตัวนะครับฝุ่นละอองนะครับเช่นการสูบบุหรี่การของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้นะครับอยู่แนวโน้มที่อยู่ว่าที่จะสูงขึ้นนะครับและจะส่งผลกระทบได้นะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ช่วงสองช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในช่วงที่เป็นสีส้มนะครับซึ่งอยู่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับแต่ณวันนี้นะครับของเรายังอยู่ในช่วงที่เรา อยู่ในช่วงเฝ้าระวังนะครับซึ่งการป้องกัน และดูแลตัวเองนะครับ จากคำแนะนำนะครับ ทางสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้ให้คำแนะนำในการป้องกันดูแลสุขภาพจากฝุ่นละอองสำหรับประชาชนนะครับ ได้แก่หนึ่งนะครับ มีการติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศอยู่เสมอนะครับ เพื่อดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ซึ่งทางเพจต่างๆ ทั้งเพจของสาธารณสุขจังหวัดนะครับ แล้วก็เพจของประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ย เราได้มีการประชาสัมพันธ์ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในแต่ละวันนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ งดกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองนะครับ เช่นการงดสูบบุหรี่นะครับ งดการเผาเป็นต้นนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านหรืออาคาร หรือจำกัดเวลาในการทำกิจกรรมที่ออกนอกบ้านหรืออาคารให้น้อยลงนะครับ ซึ่งเราเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้กระทบ ก็คือไม่ให้สัมผัสกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือสัมผัสให้น้อยที่สุดนะครับ ในกรณีที่จำเป็นต้องออกไปนะครับ และแก่กรณีที่จะต้องออกไปจริงๆเนี่ยเราก็ต้อง พยายามใส่หน้ากากนะครับ ที่ป้องกันฝุ่นละอองได้นะครับ ร่วมกับ งดการออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งนะครับ หรือจำกัดเวลาในการออกกำลังกายนะครับ เราต้อง พยายามสังเกตดูข่าวคราวนะครับ ว่าระดับไหนที่ออกกำลังกายได้ระดับไหนที่ออกกำลังกายได้น้อยลง หรือระดับไหนที่ไม่ควรออกกำลังกายนอกอาคารนะครับนะครับรวมถึงการดูแลทำความสะอาด ภายในอาคารด้วยการเช็ดถูหลีกเลี่ยงการกวาดนะครับ เนื่องจากทำให้ฝุ่นกระจายฝุ่นละอองกระจายฟุ้งกระจายได้ครับ นะครับว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราเป็นเทศกาลใหญ่นะครับ มันมีมีทั้งกรณีคนกลับมาภูมิลำเนาคือกลับมาบ้านนะครับร่วมกับมีการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ประกาศนโยบายนะครับ สามดี นะครับ Drink Don't Drive เมาดื่มขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะครับรณรงค์ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้รณรงค์ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุนะครับ สองนะครับ มีการตรวจเฝ้าระวังการบังคับใช้กฎหมายพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ร่วมกับมีการประชาสัมพันธ์ เจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ เรามีการเตรียมความพร้อมทั้งบุคลากรทั้ง อุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วก็พัฒนาเครือข่ายศักยภาพ มีการประชุมเตรียมความพร้อมของเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ รองรับเทศกาล ในวันศุกร์ที่ ห้า เมษายนนะครับ เพื่อมีการอบรมฟื้นฟูเพิ่มพูนทักษะให้กับเจ้าหน้าที่กู้ชีพ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข รวมแพทย์พยาบาลในจังหวัดกาญจนบุรีครับ แล้วก็ เน้นย้ำนะครับในช่วงเทศกาลนะครับ บังคับใช้กฎหมายทั่วประเทศอย่างจริงจังนะครับ โดยมี สี่ ประเด็นหลักนะครับ คือการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ห้ามขายแอลกอฮอล์กับบุคคลที่มีอาการมึนเมาจนครองสติไม่ได้นะครับ และห้ามส่งเสริมการขายทุกประเภทนะครับ ร่วมกับขายแอลกอฮอล์ใน ตามเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับ ห้ามจำหน่ายห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ที่กฎหมายกำหนดครับ เรามีการตรวจตรวจทุกที่ครับร่วมกับมีการส่ง หัวหน้า รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเข้าไปดูทุกโรงพยาบาลก่อนช่วงสงกรานต์นะครับเตรียมความพร้อมให้พร้อมครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนได้เที่ยวอย่างมีความสุขครับ สำคัญนะครับในการพัฒนา ของทางสุขภาพในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนนะครับช่วยตรวจสอบถ้า มีตอนเฉพาะตอนนี้นะครับสื่อมวลชนเนี่ยมันมี บางสำนัก ที่ อาจจะส่ง forward ข่าวที่เป็น fake news นะครับซึ่งทำให้ประชาชนตื่นตระหนก ก็ขอความร่วมมือพี่ ทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยนำ ถ้ามีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยแก้ข่าวให้เราด้วยนะครับบางทีอาจจะต้องขอข้อมูล เราแล้วก็เอาข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยนำมาเผยแพร่ประชาชนต่อไปครับเป็นการกลบข่าว fake news ต่างๆครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน